วันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกกระจายทั่วพื้นที่ ในรอบ 24 ชั่วโมงฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี และอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งเป็นไปตามแผน การเก็บเกี่ยวข้าวนาปลัง เก็บเกี่ยวไปแล้ว28%ของแผน สำหรับคุณภาพน้ำในแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลองอยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยภาพรวมสถานการณ์อยู่ในสภาวะปกติ ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ในฐานะประธานคณะทำงานจัดการความรู้ สำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธานเปิดกิจกรรม KM Buddy ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ครั้งที่ 1 โดยมีรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 14 คณะทำงานจัดการความรู้ทั้งสองสำนักงาน และเจ้าหน้าที่ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่สนับสนุนการปฏิบัติงานในหน่วยงาน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการจัดการความรู้ และเพื่อให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการความรู้ ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายปัญญาตกทอง ประธานคณะกรรมการจัดการชลประทาน จังหวัดสมุทรสงครามเป็นวิทยากรให้ความรู้ เรื่องการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมกรณีศึกษา ชุมชนแพรกหนำแดง ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารเพชรรัตน์ 2 วิทยาลัยการอาชีพอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วันพุธที่ 31 พฤษภาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีมอบระบบประปาโรงเรียน ลานกีฬาและสนามเล่น ให้กับโรงเรียนวัดขุนไทยธาราราม ตำบลรางสาลี่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายมานิต ปานเอม ผู้ว่าการการประปานครหลวงเป็นประธาน ซึ่งพิธีดังกล่าวเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมของการประปานครหลวง ภายใต้กิจกรรมโครงการกปน.อาสาพัฒนาระบบประปาโรงเรียน ปีงบประมาณ 2566 วันพุธที่ 31 พฤษภาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมสัมมนาชี้แจง โครงการติดตามประเมินผล ด้านเศรษฐกิจทางการเกษตร ในเขตพื้นที่ชลประทาน ผ่านระบบเครือข่าย Zoom Meeting โดยมีนายประพิษ จันมา อธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อชี้แจงโครงการติดตามประเมินผลด้านเศรษฐกิจทางการเกษตรในเขตพื้นที่ชลประทาน ให้แก่ผู้บริหาร สำนักกองที่เกี่ยวข้อง ในประเด็นการประเมินผลมูลค่าทางเศรษฐกิจในเขตพื้นที่ชลประทาน ที่เกิดจากการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน ในการปรับปรุงยุทธศาสตร์กรมชลประทาน 20 ปี การประเมินความคุ้มค่าการลงทุน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา โครงการชลประทาน การประเมินมูลค่าความสูญเสียที่ลดลง อันเนื่องมาจากอุทกภัย และแนวทางในการวางระบบการประเมินผลสัมฤทธิ์ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา โครงการชลประทาน ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 31 พฤษภาคม 2566 เวลา 13:30 น.นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมแนวทางการจัดงาน 121 ปี กรมชลประทาน สู่อนาคต สู่ทศวรรษใหม่ ผ่านระบบออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Zoom Meeting โดยมีนายเดช เล็กวิชัย รองอธิบดีฝ่ายบริหารกรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อรับฟังแนวทางการจัดกิจกรรมในวันที่ 13 มิถุนายน 2566 เพื่อรำลึกถึงจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานชลประทานสมัยใหม่ ในโอกาสครบรอบ 121 ปี และธำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามขององค์กร สร้างความตระหนักถึงความสำคัญขององค์กร และบทบาทหน้าที่ของบุคลากรในการขับเคลื่อนงาน ตลอดจนเพื่อเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนทั่วไปอย่างกว้างขวาง ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี